อร่อยติดขอบชอบชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กับอาหารยอดคุณ นับว่าเป็นการเปิดหัวกุนซือใหม่ด้วยผลงานที่ใช้ได้สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เปิดบ้านเอาชนะพาเลซไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ถึงแม้ว่าเกมนี้อาจจะไม่ได้เป็นเกมที่แมนยูฟอร์มสวยหรูมากสักเท่าไหร่แต่โดยรวมถือว่าเป็นเกมที่ขุนพลปีศาจแดงทำผลงานกันใช้ได้ซึ่งนอกเหนือจากการเก็บสามคะแนนได้แล้วยังมีหลายประเด็นในเกมนี้ต้องหยิบยกมาพูดถึงโดยเฉพาะการมาของราฟรังนิกที่น่าสนใจว่าเขาทำให้แมนยูเปลี่ยนไปอย่างไรบ้างว่าแล้วขอบสนาม SPECIAL จะเลี้ยวขอเอามาเล่าให้ฟังกันนะครับสำหรับเกมนี้เริ่มต้นกันที่การจัดทัพเกมนี้ของราฟรังนิกยังเลือกใช้ผู้เล่นชุดหลักจากเกมที่แล้วซึ่งส่วนใหญ่ยังคงเป็นตัวนักเตะจากชุดทีมที่โอเลกุนาโซชาเลือกใช้เป็นประจำไล่เรียงตั้งแต่ผู้รักษาประตูยังคงเป็นดาบิดเดเคอาที่ลงเฝ้าเสาเป็นตัวจริงส่วนแผงเกมรับยังคงเป็นการจับคู่กันของวิกตอร์ลินเดเลฟและแฮร์รี่แม็กควายขนาบข้างด้วยอเล็กเตเลสและเดียโกดาโลถัดมาที่กองกลางยังไม่พ้นคู่หูแม็กโทมิเนและเฟร็ดที่เป็นคู่มิดฟิลด์ตัวรับโดยมีบรูโน่แฟร์นันเดสเป็นตัวปั้นเกมข้างหลังสามตัวรุกอย่างจาดอนซานโชแรดฟอร์ดและ Ronaldo เรียกได้ว่าพอเห็นรายชื่อสิบเอ็ดตัวจริงออกมาแบบนี้แฟนผีหลายคนคงจะรู้สึกว่ายังคงเป็นทีมชุดเดิมไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากมายนักซึ่งหากจะว่ากันถึงเหตุผลที่กุนซือใหม่อย่างราฟรังนิกยังไม่เปลี่ยนแปลงก็คงจะเป็นเพราะข้อจำกัดด้านเวลาที่เจ้าตัวเพิ่งจะได้คุมทีมซ้อมเพียงวันเดียวดังนั้นการจะเปลี่ยนทีมในเกมนี้คงไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีเท่าไหร่ด้วยเหตุนี้การจัดทัพที่ยังใช้ชุดเดิมจึงยังเป็นสิ่งที่พอจะเข้าใจได้ในส่วนของรูปเกมนัดนี้คงต้องบอกว่าครึ่งแรกที่แมนยูมีเกมที่น่าสนใจเอามากๆเพราะว่าพวกเขาเริ่มต้นด้วยการเปิดเกมรุกบุกเข้าใส่พาเลซในทันทีโดยที่รูปเกมตลอดครึ่งแรกทัพปีศาจแดงดูเหนือกว่าอย่างชัดเจนทั้งในเรื่องของการครองบอลที่มากกว่าการเข้าทำก็ทำได้ดีกว่ามากสามารถสร้างเกมรุกบุกกดดันอยู่หลายครั้งไม่ว่าจะเป็นการเจาะตามช่องการครอสจากริมเส้นการเปิดบอลข้ามลายกองหลังเรียกได้ว่าเกมรุกของแมนยูมาจากทุกทิศทุกทางในส่วนของเกมรับแมนยูก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมโดยเฉพาะการไล่ pressing ในแดนบนที่ทำเอาคลับพาเลตนะครับแทบจะไม่สามารถลำเลียงบอลขึ้นไปทำเกมรุกกดดันฝั่งแมนยูได้เรียกได้เลยนะครับว่าช่วงครึ่งแรกทัพปีศาจแดงแทบจะพับสนามบุกโดยมีสถิติการครองบอลอยู่ที่ หกสิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ มีโอกาสยิงไป สิบเอ็ด ครั้งเข้ากรอบไปสองในขณะที่ฝั่งพาเลตนะครับมีโอกาสยิงอยู่เพียงสี่ครั้งแต่ถึงสถิติจะเหนือกว่าแต่ทว่าแมนยูยังยิงประตูขึ้นนำไม่ได้ครึ่งแรกจบด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์ถัดมาช่วงครึ่งหลังกลับกลายเป็นฝั่งพาเลตนะครับที่สามารถยกระดับเกมของตัวเองได้ดีขึ้นอย่างผิดหูผิดตา มีบางช่วงเวลาที่พวกเขาทำเกมบุกกดดันฝั่งแมนยูให้ต้องเสียวไส้เล่นในขณะที่ฝั่งทัพปีศาจแดงกลับไม่สามารถปะติดปะต่อเกมของตัวเองได้อย่างไหลลื่นเหมือนช่วงครึ่งแรกมีจังหวะพลาดเสียบอลในแดนกลางอยู่หลายครั้งหนักไปกว่านั้นนะครับนั่นคือเกมรุกแทบหาโอกาสยิงแบบจังๆไม่ได้เลยแต่ใครจะไปเชื่อล่ะครับว่าคนที่เป็นฮีโร่ช่วยให้แมนยูเก็บสามคะแนนในเกมนี้จะเป็นเทพเฟร็ดที่ร้อยวันพันปีพี่แกจะยิงสักประตู แต่จู่ๆเจ้าตัวกลับยิงปั่นโค้งด้วยตีนขวาซึ่งเป็นตีนที่ไม่ถนัดส่งบอลโค้งหนีมือในด้านเข้าไปซุกก้นตะข่ายซะอย่างนั้นก่อนที่หลังจากนั้นนะครับทัพปีศาจแดงจะรักษาผลสกอร์นี้ไปจนจบคว้าชัยได้สำเร็จในส่วนของความเปลี่ยนแปลงของแมนยูในเกมนัดนี้นะครับแฟนผีต่างจับตาดูกันว่าการมาของกุนซือเจ้าของฉายา The Professor จะสามารถพลิกโฉมทัพปีศาจแดงอย่างไรได้บ้างซึ่งว่ากันตามตรงนะครับเกมนี้ยังคงไม่ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของแมนยูแบบพลิกหน้ามือเป็นหลังมือเพราะด้วยระยะเวลาที่จำกัดทำให้กุนซือรายนี้ยังไม่สามารถทำอะไรได้มากมายสักเท่าไหร่แต่ทว่าสิ่งที่พอจะเห็นได้ในเกมนี้ว่าการมาของราฟรังนิกทัพปีศาจแดงมีสิ่งที่เปลี่ยนไปบ้างนั่นคือเรื่องของการ pressing ในแดนบนที่เห็นได้ชัดเลยว่ามีหลายช่วงที่นักเตะแมนยูพยายามไล่บีบกดดันการขึ้นเกมของฝั่งพาเลซซะจนพลาดเสียบอลกันโคตรง่ายซึ่งนี่เป็นสิ่งที่ไม่ค่อยจะมีเห็นจากแมนยูในช่วงก่อนหน้านี้สักเท่าไหร่ส่วนเรื่องถัดมาคือการออกบอลที่ดูเหมือนว่านักเตะแมนยูจะจ่ายบอลกันเร็วขึ้นไม่ค่อยเก็บบอลไปที่ตัวนั่นทำให้การสร้างสรรค์เกมในแดนกลางดูจะรวดเร็วขึ้นซึ่งแม้ว่าจะมีความผิดพลาดอยู่บ้างนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นมิติที่แตกต่างกันออกไปส่วนเกมรับสิ่งที่พอจะเห็นได้ชัดนะครับนั่นคือนักเตะแมนยูเข้าถึงตัวคู่แข่งได้เร็วขึ้นซึ่งส่งผลให้ฝั่งพาเลซสร้างสรรค์เปลี่ยนเกมได้ค่อนข้างยากจึงมีโอกาสเข้าทำน้อยและก็หาโอกาสยิงแบบจะแจ้งได้โคตรยากซึ่งด้วยความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้นะครับจึงน่าติดตามไปอย่างมากว่ารังนิกมีเวลาซ้อมในการเซตทีมมากกว่านี้เขาจะพลิกแมนยูได้มากขนาดไหนกันแน่อีกหนึ่งประเด็นที่ต้องหยิบยกมาพูดถึงนั่นคือผลงานนักเตะที่จะเริ่มจะได้รับโอกาสในช่วงหลังอย่างจาดอนซานโชและดิเอโกดาโลที่เริ่มยึดพื้นที่ตัวจริงตั้งแต่การคุมทัพของคาริกแล้วแน่นอนว่าผลงานของทั้งสองคนนะครับเรียกได้ว่าโดดเด่นขึ้นมาจากยุคของโซชาเป็นอย่างมากในรายของซานโชคงจะสามารถพูดได้อย่างเต็มปากว่าเขาเริ่มปรับตัวกับแมนยูได้แล้วเรียบร้อยซึ่งเหลือเพียงแค่เรียกฟอร์มโหดกลับมาก็เท่านั้นแม้ว่าในเกมนี้นะครับเจ้าตัวจะยิงประตูหรือทำแอสซิสต์ไม่ได้และก็ถูกเปลี่ยนตัวออกตั้งแต่นาทีที่หกสิบสองแต่ทว่าผลงานโดยรวมก็ถือว่าโคตรใช้ได้โดยเฉพาะจังหวะกระชากลากเลยที่สร้างปัญหาได้มากจริงและก็ยังสามารถเชื่อมเกมรับกับเพื่อนร่วมทีมได้อย่างไหลลื่นแทบจะไม่เห็นจังหวะวิ่งทับตำแหน่งกับเพื่อนร่วมทีมหรือจ่ายบอลไปคนละทางกับเพื่อนเหมือนช่วงต้นซีซั่นเลยล่ะครับส่วนในรายของดาโลก็ถือว่าเจ้าตัวฉกชิงโอกาสจากอาการบาดเจ็บของอารอนวันบิสก้าได้ยอดเยี่ยมเอามากๆโดยเฉพาะจังหวะเติมเกมรุกโดดเด่นกว่าเจ้าของตำแหน่งตัวจริงทั้งในเรื่องของการเปิดบอลที่แม่นยำความสามารถเฉพาะตัวที่เอาชนะคู่แข่งได้จะมีข้อด้อยกว่าก็แค่ในเรื่องของเกมรับที่เจ้าตัวยังต้องพิสูจน์ตัวเองต่อไปหากอยากจะยึดตำแหน่งแบ็คขวาตัวจริงไปยาวๆยังมีปัญหาให้รังนิกต้องแก้ไขนะครับซึ่งอย่างไรก็ดีแม้ว่าเกมนี้รังนิกจะเปิดหัวการคุมทัพปีศาจแดงด้วยการคว้าสามคะแนนแต่หากมองในรายละเอียดโดยรวมแล้วนับว่ายังมีหลายจุดที่กุนซือรายนี้จะต้องแก้ไขหากหวังจะพาแมนยูกลับมาเป็นทีมลุ้นแชมป์ในซีซั่นนี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเข้าทำในพื้นที่สุดท้ายที่ยังเห็นได้ชัดว่าเกมรุกของแมนยูยังไม่สามารถกดดันคู่แข่งได้มากและก็ยังสร้างโอกาสการทำประตูได้แบบจะแจ้งน้อยมากอีกทั้งวิธีการการเข้าทำนะครับก็ยังไม่ได้หลากหลายมากมายเท่าไหร่นักซึ่งในส่วนของเกมรับก็มีจุดที่ต้องแก้ไขทั้งในเรื่องของคู่กลางรับที่ยังไม่สามารถตัดเกมรุกของคู่แข่งได้อย่างอยู่หมัดรวมไปถึงกองหลังที่ยังมีความผิดพลาดให้เห็นซึ่งปัญหาเหล่านี้นะครับคือสิ่งที่รังนิกต้องหาวิธีแก้ไขโดยด่วนเพราะไม่เช่นนั้นแล้วนะครับเส้นทางการลุ้นแชมป์ของแมนยูนั้นไม่ว่าจะในเกมลีกและบอลถ้วยต่างๆน่าจะเป็นเรื่องยากหากปัญหาเหล่านี้ยังเป็นรอยรั่วของทัพปีศาจแดงที่ไม่ถูกแก้ไขได้สักทีนะครับและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟ้าวเอื้อมนิ้วยาวๆมากดไลค์ให้เราได้เด้อ อร่อยติดขอบชอบชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กับอาหารยอดคุณ